เฮ็ดงามมาลีมื้อนี้เนาะ
โดยงามบ่
ว้าโธ่
มีเงินหายเด้อบ่ได้
มีเงินหายซังเอาว่าขึ้นเฮือนเนาะยังได้เงินหลายแล้ว เจ้าคือเฮ็ดหล่อแท้มื้อนี้ ฮะ
เอามาขึ้นเรือนใหม่เนาะ
อ๋อ สุดยอดได้มื้อนี้ แล้วนี่ก็เมื่อพุ่นบ่เพื่อนอนพี่ก่อนจะคืน ฮะ <laughs> เอาเสียเงินให้อีกเลยป้ามามามา โอ้ หล่อดีจ้ะเนาะป้าผัวแก้วให้เงินนี่ขอบใจขอบใจ
แป้ง โพนี้นี่โพแทนนี่มันมันหน่อยไหมแป้ง
อืม
เออมันมันเป็น
มันให้ได้เนาะมื้อเช้านี่เนาะ ให้เลยก็แป้งออกเบิดเลยเนาะ
ถ้าอีกก็ จะมาเขตคนมาในแห่ได้หน่อย
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ โอ้ยมาแต่ บ้านมันเชียงโอ้ยมาแต่บ้านมันเชียงยืนพู้นแล้วอันนี้ มีสมุนเสนามาแต่ขาแต่ขายไม่ได้ หิวเงินหิวคำหาบเงินหาบคำมานี่หลวงลายไพ่มาก
คุณท้องผ้ามาช่องดาวได้บ่
เนี่ย
นี่คอยใช้ น้ำน้ำคอยได้บ่
ได้หมด
เนี่ยเจ้า
พดเข้าใน พดเข้าพด บ่เปียกกันเออมัน เอาภาวนาก่อนเฮาเฮาบ่ได้นอนในเฮาขึ้น มา มันกันมันว่าบ่นั่นว่านอนนั่น
เขาคือบ่ได้ยินเสียงไก่คันบ่
มา บ่บ่เอาตัวนั้นเฮา
บ่เอาบ่
เอาเอาแบบผุดเลย
บ่
บ่เอาว่าตัวนั้นมันแบบพามหลาย
อ่ะเก็บภาพมาพี่น้องเนาะ อ่าโธ่ อ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี มื้องามยามดีพี่น้องเนาะ อ่าก็คือหลายคนผู้พี่น้องเอ้ย ขึ้นบ้านขึ้นเฮือนใหม่แม่จอนมื้อนี้พี่น้องเนาะ โอ้ผู้คนมาหลายพี่น้องเนาะ เอา ก่อนอื่นเบิดกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องพัดไซ Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยสบายดีกัน อ่ามื้อแรกของเดือนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดพี่น้องเนาะนี่เดือนสุดท้ายก็เบิดปีแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าจังใดก็ขอให้ทุกคน เอฟ ซี น้องชายจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดทุกคนเนาะอ่ะพี่น้องเว้าหลายไปนี่พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศนำกันมื้อนี้น้องชายก็มาสวยแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าที่แรกว่าสิมาแต่หกโมงครึ่งพู้นแหละพี่น้องแต่ว่า พาอ่าไปส่งน้องชายพี่น้องบ่ซ้ำนี่เนาะ อ่าพวกทางน้องๆเพิ่นก็ หากันมาครบบ่ส่วนได้ใดน้องๆจ้อยน้องหลาเนาะ สบายดีเด้อน้องจ้อย
โดยสบายดี
มาแต่ดนแล้วบ่
โดดเติบแล้ว
โอ้ มากันจักคนมื้อนี้
มากันนะหาคน
แม่น พ่อแก้วก็มาบ่
โดย
โอ้ หาคนน้อง เจ้าน้องลา
โดย
น้องถ้วย
น้องดาว
น้องดาว อืม อ้าโธ่คน เอาสบายดีเด้อน้องลา
โดยสบายดี
เอาน้องดาวสบายดีเด้อ น้องถ้วย เออพี่น้องเอ้ย ใช้ถ่ายแล้วเลย
ยัง
จะถ่ายแล้วเลย
ยัง
เอาเพิ่นถ่ายยังซะ
เพิ่นบ่ทันเริ่มพิธีเขารอหมอสูตร
โอ้ยังบ่ทันได้เริ่มพิธีซ้ำ อืม
บ้านน่ะได้อันต้นรถใช้ติดรถไถเด้
เอ้ยพี่น้อง
คนกำลังเข้าโฮมกัน
โอ้เบิ่งเบิ่งเข้าไปเบิ่งก่อน
เขาถ่าแต่หมอสูตรซื่อๆ
โอ้
ไปเข้าไปเบิ่งแล้วเมื่อกี้นี้
เข้าไปแล้วบ่เข้าไปเข้าไป
ติดเต็งที่ฟันหัวบาดนี้เล่น
เนาะ อืม
น้านั่นเต็งฟัน
โอ้อ้าวน้องแดงสบายดีเด้อมาจะโดนแล้วบ่ โอ้ มาจากคน อืมน้องแดงก็มาบ่ โอ้โหวะ อ่าให้น้องแดงพี่น้อง แต่เด้เนาะ
คนหลาย
อืม โอ้ เพิ่นยังบ่ได้ทันได้เข้าพิธีซ้ำเนาะ โอ้ทางพ่อแก้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ แถวเพิ่นคือสิเพิ่นคือสิหยังแล้วบ่แล้วเนาะ
โอ้โหมาตั้งไห้ตั้งห้องอยู่
ว้า อิหยัง ไผให้
แม่จอน
ให้เห็นหยังเด้เนาะเบิ่งเบิ่งเข้าไปก่อน โอ้
ไปถามเบิ่ง
เออเพิ่นมาแต่ ตั้งแต่เมื่อก็บ่ได้มาเลยพวกพี่น้องเนาะ อืม ทางประเทศสบายดีเด้อ สบายดีเด้ออ่าน้องแดง
สบายดี
สบายดีน้องแดง ชื่อขอเชิญเนาะ
โดย
แม่ยามแม่ก็ได้นอนในห้องหนึ่ง
เออ
น้องแดงมาก็ได้นอนเป็นห้องงามแล้ว
อืม
นี่ไม่ใหญ่ว่าเมื่อก็ยา เกี่ยวข้าวน้ำพุทธกรมึงก็ได้ ยามแม่เนาะ แล้วก็ แล้วก็ เอางานใกล้ๆ บ่ไปนั่ง
ถามเราเด้อ
หืม
ถามเราเหมือนยายเลย
บ่นี่แม่จอน
โดยแล้วแหละ
แม่นบ่ยังบ่ได้แห่หรอวะ
พูดแล้วเหรอบ่
แม่นบ่ แล้วเดี๋ยวคือยังนี่
มาบ่ทันบ่จัก
เออ
ยังจังนะ
<laughs>
ไปไว้นะ ไปไว้ไปลูกไปจงไปป้าเดี๋ยวกินข้าว
อืม น้องแดงมาแต่โดนบ่น้องแดง หากะฮอดบ่
คือย่านห้องเดงอย่างเงี้ยนะ
เออ
คือได้ยินเสียง
เอา
ไปแล้วบาดนี้เนาะ
ไปแล้ว
ว่าคือได้ยินเสียงจานฮะย่าง
อืมเบิ่งพี่น้องไปหาพ่อแก้วก่อน
มานี่แหละ
เออคนลายเลยพี่น้อง เอ้า โดยโดยสบายดีเด้อบ่าวพามี หากนมาฮอดบ่ โอ้เจ้าหากนมาฮอด <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย หลายผู้หลายคนมาพี่น้องเนาะ อืม
ไปไปรอเบิ่งข้างในไป
ครับ
ไปบอก
เฮ้ย อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดีดีเนาะ พอดีแบบ บ่ร้อนบ่หนาว
ที่ยังมาหั่นนะ
เอาห่มแพรปก เฮ็ดงามมาลีมื้อนี้เนาะ
โดยงามบ่
ว้าโธ
มีเงินหายเด้อบ่เด้
่ มีเงินหายซังเอาว่าขึ้นเฮือนเนาะยังได้เงินหลายแล้ว
เอ้าก็คือเยอะก็จะพาวให้ดอก
เออ ให้อยู่บ่
ให้ บ่ให้บ่หลายให้สิบพัน
ดีใจน้ำแม่อยู่บ่นาง
ให้สิบพันโอ้ยให้สิบพัน
กำลังย่องาม
เอ้า
เออ
ก็ดีแล้ววะให้สิบพัน้
โอ ยซื้อใส่น้ำมันก็บ่ได้ซ้ำ <laughs>
มากะเงินเพิ่มอีกเลย
เออ
เพิ่นแห่แล้วบ่นี่นะ
ยังยังค่ะ
อ้าวใส่ว่าแล้วแล้วเว้าเมื่อกี้นี่
บ่ยังยังค่ะ
ตาอาจารย์บอก
โอ้เว้าเมื่อกี้นี่มาแล้วแล้วโอ้ยเจ้าขี้ตัวข่อยเด้อกี้นี่
ค่ะอาจารย์ ยัง
<laughs> เออ
อาจารย์เพิ่นอยู่
เออพี่น้องเนาะสองแม่ลูกเพิ่น อ่าอ่าโอเคโอเคผม อ่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่กินอันนี้เนาะเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งก่อน มีหยังแหน่เด้อันนี้พี่น้องเอ้ย ปลาโธ่ โอ้ อืม ลาบหมูบ่
อ่า
เออพี่น้อง ปลาโธ่ลาบหมูข้าวปุ้น เต็มกระซ้ำบักงา
สิตูดเนาะจะใช่
อ่า เรียบ่ได้กินข้าวแต่บ้านนี่ผม
โอ้
<laughs> บ่ได้กินข้าวแต่บ้านนี่ผมได้ข่อย
โดย ข่อยยังทันกินข้าวเช้าได้นี่
แม่นบ่
มาแต่เช้า
อืม
ออกมาพอดีเพิ่นกำลังเข้ามา
โอ้ จะมาฮอดจักโมงเช้า
ยังบ่ทันอันเจ็ดโมงศูนย์
เอามาฮอดพี่ฮะโอ้เช้านี้ก็ข่อยก็สิมาแต่เช้าตื่นมาพอดตื่นก็สิมาแต่หกโมงครึ่งน้องชายเพิ่นให้อันไปส่งอยู่โรงเรียนมื้อเช้านี้
โดย
เลยว่ามาช้านิดนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็หาก็เจ็ดโมงปลายเจ็ดโมงครึ่งนึงดอกพี่น้องเนาะ
ข่อยออกมาแต่หกโมง
โอ้
ชั่วโมงหนึ่งหกโมงศูนย์ศูนย์ข่อยออกมา
อืมได้ได้ เบิ่งไปหาพ่อแก้วว่ะคือเห็ดหล่อแท้น่ะเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มายืนแอคเห็ดหล่อแท้เอ่ย อ้าโธ่หนาวว่ามายืนตากแดดอีก สบายดีเด้อ
สวัสดี
<laughs> เออ
มาแต่เช้านะเจ้าเนาะ
ฮะ
มาแต่เช้ามามาฮอดก่อนข่อยบ่
เจ้าแล้วมาหอดก่อนเนาะขอยหาก็มาหอดรังหนึ่งนี่ได้
เออเพราะว่าเจ้ามาฮอด
ว้าเห็ด
คือข่อยเห็นแนวเห็นอยู่พี่โลด
ฮะ
อยากมาเห็นเจ้าอยู่พี่โลด
เอาไป ข่อยได้เห็นเจ้ายืนก่อนนี่
ยืนแอคอยู่เต็ม
อ่ายืนแอกอยู่เห็นว่าเห็ดแต่งตัวหลอกอ่ะ <laughs> อ่า อ่า มาตู้เต็มที่แล้วมื้อนี้เนาะ
ตูดบ่
อ่า
กินกินกินข้าวเช้ามาแล้วบ่ล่ะ
ยังแล้วบ่ได้กินแต่ว่านนี่บ่ได้ข่อยฮะ
โอ้
บ่ได้กินแต่ว่านนี่เตรียมฮะ
หิวแล้ว
เตรียมไว้บ่
แม่นเตรียมแต่ว่านนี่ผม <laughs> คนมาเนาะ ว่าข่อยคือมาจืนเขาเดียวหนึ่งคือฮ้อนเลยเว้ย เจ้าบ่เจ้าบ่แดดว่าเจ้าเอา
เออบ่ได้ได้ข่อย
ยืนยัน
ว่าเออยืนยันแหละจ้ะ
เห็นยืนตากแดดกระโดนมันเนาะ
เออเหลื่อมมองมอง พี่น้องเลย โอ้คนปลูกผักปลูกหญ้าข้างในเนาะ
บ่ผักว่าหญ้าหญ้าก็มี
เด้นี่หญ้าอะไร
โอ้
หญ้าก็มีแล้วนี่
ผักปลูกหญ้า
เออ
ต้นม่วงยังเรียบร้อยเนาะ
อ่า อีกห้าอีกจะห้าปีได้กินมาจากม่วงนี่กันเนาะ
เจ้าก็ไฟปลูกต้นม่วง
ข่อยนี่แล้วข่อยมาปลูกมา
แน่
อ้าวข่อยเป็นคนซื้อมาปลูกเมื่อ
พันพันที่ใหญ่ไว้เนาะ
อ่า
ติด
พี่หนาวจะเป็นหมาอยู่เสร็จเนาะ
เอาไปปีหนึ่งเป็นเนาะปีหนึ่ง
เป็นแล้ว
อ๋อมันใหญ่ไว้ปานนั้นผู้
ต้นม่วงตามฤดู
โอ้
ต้นนั้นหนึ่งก็เป็นแล้ว
ต่อตาเลย
สำแขนสำยังนี่กันอะไรแล้วติ อืม เพิ่นยังถ่าทำพิธีอยู่นี่เนาะ ทำทันเด่นนะซ้ำ อืม
ที่หมอมันมาเนาะ
โดย หมอสูตรหมอนะเนาะ หมอพามบ่เพิ่นเอิ้น อ่า คนหลายเติบได้นี่เนาะแม่นนั่นนี่ครับ จังหวะ บ่ฮอดตี้ลอย แต่ก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย
ฝันเพิ่นก็ไปอยู่นอก
จังหวะไปดักไปดักเงินบ่ แต่ว่าคนมาอยู่นอกไปดักเอาเงินบ่วะ
คิดว่าเพิ่นไปอยู่ใน
อืม
ตั้งอยู่แห่เด้เนาะแห่พักผ่อน
เพิ่นโจมมาบ่
โอ้โหยังต้องโจมแล้ว
เออ
โจมมาฝันเนาะ
รุ่นนี้มันต้องหามเลย เดี๋ยวสามห้องมันลอยแขนเด้อ
<laughs> ต้องโจมสองสามคนเพื่อนเนาะ
ไอ้นี่สินอนเนาะ
เย็นเป็นปลามันนี่บ่อยาก
อืม
ละบ้านบ่คือกันเนาะเนาะ
แม่นบ่คะแนนบ้านเจ้าได้เฮ็ดได้บ้านเจ้า
เอาไปตั้งกลางเลย
โอ้
เอาไว้แล้วเขา
เฮ้เพิ่นสิย่อขึ้นแล้ว
เนี่ย
เพิ่นสิย่อขึ้นแล้ว
แน่ผมว่าแล้ว
อืม พิธีแต่ละบ้านบ่คือกันเนาะ
เออโจมโจมก็ถึงแล้วว่าตอนนั้นเป็นบ่มีคนโจม
เออ เนาะ
มันมีคนโจมเลยบ่ได้โจม
อืมเลยใช่สาวดวงเพิ่นมาหรือบ่ใช่
สะดวกสลาวบ่
แม่น
มาแล้ว
แม่นบ่เสือขาวเขาบ่ โอ
แม่นบ่
้
เออ
ข้อยก็บ่เคยเห็นมันจักเทื่อได้
เออเฉพาะเจ้าจะถามซะ
เออ
น้องน้องหลายแนมไปในจื่อโลด
โดยคุณคุณเห็นแต่ในคลิปหั่นแหละบ่เคยเห็นมันจักเทื่อ
เออ เห็นตัวจริงตัวจริงกับในคลิปจะเอ่อจะได้บัตรแปลก
ครั้งแรก แม่นน่าก็เห็น ยังว่ายังบ่เห็นขากซ้ำ
เห็นแตะขาด
เห็นแต่หลัง
เอาเครื่องขึ้นไปถึงไป
เออ
เบิ่งหลังเอาพอแล้ว
โดย เจ้าคือเฮ็ดหล่อแท้มื้อนี้ ฮะ
เอามาขึ้นเรือนใหม่แล้วมาใส่ชุดใหม่
อ๋อ สุดยอดได้มื้อนี้ แล้วนี่ก็เมื่อพุ่นบ่คือว่านอนพี่ก่อนจะคืน
มีเงินอยู่เนาะขาด
ฮะ
ขายยกของอะไรก็
<laughs> เอาเสียเงินให้อีกเลยป้ามามามา โอ้ หล่อดีจ้ะเนาะป้าพอแก้วให้เงินนี่ขอบใจขอบใจ
โอ้เงินหาย กายย่อกายย่อ
ป้ามือสันวันดีมือแรกของเดือนก็ได้เงินเลยมือนี่ ก้อนแรกเด้นี่ก้อนแรกเออเอาขอบใจเด้อเอาดีได้นี่
เอาลีแล้วเอาลีแล้ว
เงินเฮงได้นี่
ห้าพัน
เงินเฮงได้นี่
พันเฮง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเลขพี่น้อง
เบิ่งหวยอีกทั้งไทยทั้งลาวผมดู
ป้าเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
สิเป็นเจ็ดสองก็บ่เลขมากเพราะจะได้ซื้อมื้อแรงอันเจ็ดสอง
เอาก็ใกล้เคียงเอาเลย
เอาเลยบ่
เอาเลย
เอ
ทุ่มรถทั้งไทยทั้งลาวทุ่มแสนหาเลย
อ เมื่อเมื่อคืนนี่ฝันนะได้เมื่อคืนนี่
ทำไง
ฝันว่าอันได้ปลาบักลายเนี่ยเมื่อคืนนี่ฮะ
เฮ้ยเจ้าเชื่อได้เงิน
สะปลาสะปลาออกบ่เบิดฮอดบ่อซ้ำมันบ่แม่นบ่อใหญ่นะบ่อนมันเป็นทางมันนี่แหละพอดีอันเป็นตะลุก พอดีสะอันออกช่องสามคู่เขาราปลาเต็มอยู่บ่จักปลาดุกบ่จักปลาขาว
เจ้า เจ้าเจ้าเชื่อได้เงินแล้ว
บ่จักปลาคอเมื่อคืนเนี่ย
เจ้าเชื่อได้เงิน
พอแท้บ่
แย่
โอ้
มันบอก
ฝันว่า
เพราะว่ามันก็สิ้นเดือนแล้วจะเชื่อได้เงินแล้ว
สิ้นเดือนนะเด้
<laughs> สิ้นเดือนแล้วมันยังบ่ได้มันยังสิเบิดสิ้นเดือนน่ะเงินเดือนออกท้ายเดือนพุ่น <laughs> บางคนก็ออกต้นเดือนเนาะแต่ว่าออกท้ายเดือนเว้นต้นเดือน
เออ เอาไปที่ถึงเลขถึงเลขวันที่หนึ่งเลย
<laughs> อันนี้สิเบิด เอาสาธุถึงเลขพอเสียน
ทางไทยทางลาวได้ เอาเอาหวย
โอ้ยเอาแต่ลาวก็พอแหละบ่ไทยก็ได้
เลขหกตัวก็เอานั่นแหละ
<laughs> ไปสาธุ
เอาเลยเด้อเลขหกตัวเด้อ
ถึงนี้ ซื้อแนวไปเลี้ยงเลยมื้อนี่พาไปเที่ยวเลยขนมหกโตคือจะเว้าฮะ
เอาเอาเอามาหกตัวนี่แหละ
เอาเบิดหกโตนี่ว้าโธ่
เอาเลย
มันสิบ่รวยบ่เนาะ <laughs> ญาติรวยทางลัดเด้ข่อยเลยเนาะ
เอาก็ลองเบิ่งลอง
เอารวยแล้วมาแบ่งเลยเด้อ
เออ
ลองลองลองจะหาพันเจ้า
<laughs> ก็พาไปเที่ยวเลยกันถือกัน
เจ้าเจ้าซื้อหาพันเจ้าก็ได้สองพันห้าร้อยล้าน
ฮอด ว้าโธ่
เออ
เอาเงินมาใส่
ไอ้ค่อยร้อยล้านนี่พอแล้ว
หายเจ้าโลดว่าวันนี้พาไปเที่ยวพ่อ
ไป
อยากไปเที่ยวไสวังเวียงบ่มุกบ่ไทยบ่ <laughs> เอออเมริกาเลยยอม
อเมริกาเนาะ
ไกลพอเด้อค่อยค่อยก็บ่กล้าไป
<laughs> ไปบ่ได้ จะจะเบิดเงินเป็นพันล้านก็จะว่าไปได้
ค่อย ค่อยก็บ่กล้าไปอเมริกาไกลโพด
<laughs> เออ อีกอย่างก็บ่รู้จักภาษาเพิ่นอีกบัดนี้เนาะคันไปไทยนี่ก็ยังว่าใครอยู่
จักสิแอ่นกันแนวใดเนาะ
เออใจเพิ่นเว้าใส่
ว่า
<laughs> บ่แห้งบ่ไปบ่ไปอเมริกานี่ไทยนี่ว่า
วันนี้เสด็จปากปากเป็นซาวอน
เออ
เลย ปากฝรั่งก็ได้อยู่
<laughs>
เชื่อแล้วรู้จัก
โดยเบิ่งบัดนี้ขึ้นไปเบิ่งทางเฮือนเพิ่นก็เด้อยังบ่ได้ขึ้นไปซ้ำได้น้องหลาขึ้นไปบ่ปะ ไปเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อน โอ้ บ่ได้ขึ้น อืม เนาะ ผมบอกมีเยอะมันลงมันอยู่ อืม
แรงข้าวจะมาก็ได้ มันมันเป็นน้ำบ่อยไซส์กูไม่ได้อยู่อ่ะ
ฮะ เออเจ้าเจ้าบ่ได้เอา ข่อยเอาให้เจ้าบ่เอาเจ้าบ่เอาก็อย่าไหนมาตู้จะข่อยว่าข่อยบ่ให้ ฮะ บ่ได้เป็นหยังเพิ่นว่าอันข่อยบ่ให้เฟซเพิ่นเพิ่นว่าเฟซแล้วเพิ่นบ่เอา ข่อยมีได้คลิปหลักฐานนะ
ใช่ว่าแป้งเติมมีว่าแป้ง โพนี้มีโพแต่นี่มันมันอ่อนนะแป้ง
อืม
เออมันมันเป็น
ให้ได้เนาะเศร้าเลยเนาะ ให้เลยก็แป้งออกเบิดเลยเนาะ
ถ้าอีกก็ กระเขตคนมาในแง่ได้หน่อย
อืม
สวยเนาะ มาแล้วก็
เออพักผ่อน เลือกห้องหรือว่าแม่จอนนอนห้องใดห้องกลาง
กลาง
อืม
กลาง
น้องแดงเด้สะ น้องแดงนอนห้องใด
เริ่มเลย
อ๋อคือได้ว่านอนห้องสุดท้ายสิดอกเนาะ
ไปไป
ฮะ
สวยไปเลย
มาแล้วบ่
ไป
เอา เอาน้องคนมาแล้ว
มันสั่นโพด ที่มาหมัดกันใส่เสานี่มันสั่นโพดอันนี้มัน
เพิ่น เพิ่นกำลังสิเสะแห่อย่างเนาะ
เอาเด้อเอาเอาได้บาทนี่ได้
โดย
เห็นบ่ ไผสิทาถามนี่ไม่เท่า มีแล้ว เออ เออเออเออเอาเลยเอาเลยสิบอกให้ เออขึ้นอยู่เทิงพี่
เขาเขาจะอยู่ใกล้หมอนะ
เออเออเอออยู่กับหมอกันอยู่
เฮาอยู่ทางหน้าได้เฮาเนาะ
เออยากเออเออเอา รอบที่สามเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เริ่มทำพิธีอย่างเนาะ คนเพิ่นมาเฮอย่างเนาะ
ไปยัง
โดยโดย น้องสายสีรัดสีได้พี่น้องเนาะ สามหอบพี่น้องเลย
อาจาตังเวทิตาโควินยูหิเต โนปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยติปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยตาเพียนโยอันชลิกรโย
แม่จอนยิ้มไปเปื่อยพี่น้องเลย หอบที่สองแล้วพี่น้องเนาะอ่า นับเด้อน้องจ้อยอย่าแม่นสิไปย่างสิหอบได้กายได้จังหน่อยเนาะ เออ นับดีๆได้ <laughs> จะหอบแล้วพอแก้วอย่ากายเด้อ นับเด้อ
ไอ้กะเฮายังไม่ได้ฮอกนี่มึงจะเป็นป้า
โอ้ยเงินทางเฮา คำตื้อซื่อตรงธรรมชากโลมี ทิมเข่าให้แกมา ทิมปากทิมมากอกให้แกฟานใครจะขึ้นเฮือนใหม่ โอ้ยเงินทางเฮา คำตื้อซื่อตรง
หอบที่สามบัดนี้พี่น้องเนาะหอบสุดท้าย
เป็นนักร้องเลยเดี๋ยวนี้ โทรลงมาได้แต่เวียงที่ไหน จอนโทรลงมา
อืม
จักแล้ว นับนะเต้ ไปห้องนี้กระจุด
ครบได้นี่เนาะ
เห็นแล้วเฮือนหลังนี้ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืนแล้ว โอ้ยมาแต่ บ้านมันเชียงโอ้ยมาแต่บ้านมันเชียงยืนพูนแล้วอันนี้ มีสมุนเสนามาแต่ขาแต่ขายไม่ได้ หิวเงินหิวคำหาบเงินหาบคำมานี่หลวงลายไพ่มาก
คุณของข้ามาช่องดาวได้บ่
เนี่ย
นี่พอใช้ ข้าวน้ำมาควายได้บ่
ได้เมื่อแม่นได้ก็มีมากมายหลวงหลาย ได้เมื่อแล้วแม่นได้ก็ ได้ เออมาขับมาคูนมาอยู่ดีมีแห้งนี่แล้วสาวพระเจ้าสั่งมาว่าว่า ก่อนนี่แหละให้ผู้ชายพุกสั่งก่อนอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งให้บ่เห็นเพิ่นว่า บ่อนนี่พระเจ้าสั่งมาว่าเออสถานที่นี่มันเป็นบ่อนอยู่บ่อนเศร้านี่แล้ว เชิญกับสิขึ้นข้ามขึ้นพุ่นเอามัดให้ก่อนสิบูชาอัน อันหัวกระไดก่อน <coughs> พักก่อนพักก่อน
เห็นว่าจะเครื่องบ่อาจารย์
เออ เอามัดอยู่นี่แล้วแล้วจัง สิขึ้นไปพุ่น เออเออเออ อาสาธุผู้ข้าขอบูชาหัวกระไดแก้วกระไดคำบนเที่ยวไตแล้วเมื่อข้าขึ้นไปอย่าได้มีบาปหายเว้นต้องอย่าได้มี เงินคำขึ้นทั้งเฮือนอย่าสุไหลขั้นว่าโจรขโมยขึ้นทั้งเฮือนปุกไปในให้เจ้าเห็นตื่นต่างซ้ำข่อยตื่นมา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเทติสาธุ
เนี่ยจบ
หดเข้าใน หดเข้าพ้น
ส่งส่งรับเปียกค่ะ
พอเปียกกันจะ เออพอพอพอว่า
อืม
โอ้ย
อ่าพี่น้องไอ้เนาะ อืม
ว่าเอา ไหน เออ เออนั่งเลยแล้วห้องไหนบ่ได้เขาคนภาวนาเนี่ยเออ เด้อเด้อ ไหน แต่ขันให้อยู่ว่าอยู่นี่
เออ
แดงและขันน่ะ
เอาขันมาขันมา ขันหา
อ่ะอ่ะ
เออ อันค่ายก็จะใส่ก็ใส่นั่นนี่เด้อบอกเขาโลดเออค่ายขึ้นเรือน
เห็นแล้วค่ะอันนั้นน่ะคือเรื่องแท็กซี่แม่คันท้ายก็อ่ะตัวนี้ คันท้ายก็ มาดิ
ตัวนั้นขันอันนั้นไหน
คันท้าย
ขันสูตรอันนั้นอันนั้นขันสูตรขวัญ
เออเอาเอาเข่าเข่า
อัน
เอาก็แล้วแต่เจ้า
นั่นนี่มีคนตีอยู่บ่ เออเออเออเอาจักหน่อยเด้อเขาภาวนาก็เด้อพี่ไอ้เด้อ
อืม
อันนี้เอาเอา อันนี้คายขึ้นเฮือนเด้อตัวนี้เด้อ
แค่แต่พูดออกนั่นเลย
หรืออะไรไหน
ไม่รู้
เออ เพิ่นเอามาแต่ใส่ใส่ตัวนี้ เอา เอาเอา
โดย
ขอตะปูตกตะปูก้อนกีบเฮาเอาไว้ให้
เอาเอาไปไว้เอาตัวนี้ใส่ เบิ่ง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 เพียงก่อนเด้อ
ตรงยางตัวหนึ่งเออนี่แหละตัวขาวๆนี่
สามสี่
นี่
หนึ่ง สอง
ใช้ก่อนตีได้จ้ะ
สามสี่ห้าเอามาอีกคู่หนึ่งไปใส่
เฮ้ยเฮ้ยเราว่ามีคนไง
เออเอาเอาดอกเดียว
เฮ้ย
เดียววะ
เรามาหาคนไง
เอา
เอาไว้
เทศไม่คนนึงเทศคนนึง เออพอได้ไปนี่จังหน่อยเด้อรอรอถ่ายจังหน่อยเด้อพี่ไอ้เด้อ เฮาภาวนาให้ก่อน โอ้ยข้าวหลายจน บ่ได้เอาแพใส่เลย เฮาก็จนบ่ได้เอาแพใส่เลย เห็นเลย อย่ามัน ลืม ของเรือข้าวแล้วข้าว เออมา เอาภาวนาก่อนเฮาเฮาบ่ได้นอนในเฮาขึ้น มา
เอาถึงเราไม่ได้นอนเลย
มันกับนั่นนะบ่นั่นว่านอนนั่น
เขาคือบ่ได้ยินเสียงไก่คันบ่
บ่บ่เอาตัวนั้นเฮา
บ่มีเสียงไก่ขันเนาะ
บ่เอาบ่
เฮาเอาแบบผุดเลย
บ่
บ่เอาว่าตัวนั้นมันแบบพามหลายแล้วเฮาเฮาบ่เอา
อ๋อเจ้าเจ้าน่ะเป็นแบบพุทธบ่เอาแบบพราหมณ์เนาะ
เออ
ทางแต่ละคนบ่คือกันเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าเพิ่นเอาแบบว่าสูตรไผสูตรมันเนาะ
ฮะ
แม่นแม่น
เออ
คือกันนั่นได้กว่าจังหวะแต่ละบ้านเพิ่นเว้าพราหมณ์เพิ่นเว้ามื้อเช้านี่โดดบ่คือกัน
เอาใส่ โต๊ะบางความเนอะเอาเอา เอาเฮาภาวนาจังหน่อยเฮาออกแต่ภาวนาจังค่อย เฮาจังสิอันนั้นเนาะ
เจ้าก็ชึมแล้วลุง
บ่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
เห็นบ่คือกัน
เนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยอืม เออ ผู้คนเพิ่นก็มาหลายพี่น้องเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าถือว่า จะ กำลังจะทำพิธีมัดคอ คอขอแขนพี่น้องเนาะ อ่า เดี๋ยวลงสายก็สิขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเลยพบกันคลิปหน้าพี่น้องสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี